เฉพาะพืชผักแล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ทั้งนี้นะคะในร้านจำหน่ายไข่ในตลาดสดนะคะที่ย่านสะพานใหม่บางส่วนค่ะต้องปิดร้านเร็วกว่าที่กำหนดเอาไว้นะคะ ซึ่งสามารถบางร้านนั้นสามารถจำหน่ายไข่เป็ดได้เพียงชนิดเดียวค่ะหลังจากที่ฟาร์มเลี้ยงไข่ไก่ขนาดใหญ่ในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมดนะคะโดยที่แม่ค้าไข่ไก่รายนี้บอกค่ะว่าพ่อค้าคนกลางต้องตระเวนหาซื้อไข่ไก่ตามฟาร์มเลี้ยงต่างๆส่งผลให้ราคาไข่ไก่ของหน้าฟาร์มนั้นสูงกว่าฟองละ สามบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะแต่หากว่าบวกค่าขนส่งแล้วก็ค่าบริหารจัดการของผู้ค้าแต่ละรายนั้นทำให้ราคาขายปลีกไข่ไก่เฉลี่ยที่ฟองละ ห้าถึงหก บาทค่ะ
ว่าถ้าเท่าแก่บางรายนะแค่บางรายคือถ้าพอเหมือนกับว่าถ้าเท่าแก่บางรายนะแค่บางรายคือถ้าพอเขาไข่ขาดปุ๊บเขาจะบวกขอบวกกับเราเพิ่มโดยที่ไม่ต้องรอประกาศไม่ต้องรออะไรเลยแล้วก็ปริมาณตอนนี้ก็น้อยลงมากเพราะว่าอย่างที่ร้านแล้วก็ร้านข้างๆเนี่ยที่ปิดที่ปิดร้านแล้วเนี่ยคือเท่าแก่โดนน้ำท่วมเต็มๆไม่เหลือไก่ไม่เหลือไข่ให้เรา
เช่นเดียวกับผักสดหลายประเภทนะคะปรับราคาสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ค่ะแม่ค้าขายผักบางส่วนนะคะยอมรับว่าราคาผักสดในช่วงนี้แพงกว่าในเทศกาลกินเจค่ะเช่นใบแมงลักนั้นปกติกิโลกรัมละยี่สิบบาทเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยบาทค่ะกะหล่ำปลีกิโลกรัมละสิบบาทเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทผักชีกิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเพิ่มขึ้นกว่ากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนื่องจากว่าแปลงผักในจังหวัดปทุมธานีนั้นเสียหายเกือบทั้งหมดและประเมินด้วยนะคะว่าราคาผักสดอาจจะแพงนานกว่า หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ
น่าจะเป็นเดือนค่ะ คงจะเป็นเดือนน่ะเพราะว่ามันหาดินปลูกไม่ได้แล้วเป็นแต่น้ำหมด ทางไหนก็มีแต่น้ำขึ้น ค่ะ
ตอนนี้พี่ก็เหมือนกับว่า เออต้องประหยัด คือส่วนหนึ่งอะคือปกติคนก็จะออกเที่ยวใช่ไหมเสาร์อาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยนี่คนก็เฝ้าสถานการณ์น้ำมันก็คือเหมือนลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปแต่นี่คือมันก็ต้องมาดูแลเรื่องอาหารจากเดิมอาหารที่เราซื้อแบบว่า คือถ้าแพงเราก็ไม่เลือกแต่ว่าตอนนี้ถึงบางอย่างแพงแต่เราต้องเลือกเก็บ อืมบางอย่างผักบางอย่างต้องเก็บอ่ะ
<laughs> นอกจากนี้ประชาชนจำนวนมากนะคะยังคงร้องเรียนค่ะผ่านสายด่วนแม่บ้านหนึ่งห้าหกเก้าของกระทรวงพาณิชย์ถึงปัญหาการขาดแคลนสินค้าตามห้างสรรพสินค้าโดยเฉพาะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องและน้ำดื่มค่ะสินค้าโดยเฉพาะอาหารในช่วงนี้นะคะก็มีความยากลำบากในการขนส่งค่ะเราจะมาคุยกันนะคะในเรื่องของการขนส่งสินค้าช่วงน้ำท่วมค่ะกับดรเนตรปรียาชุมชัยโยนะคะผู้อำนวยการสำนักโลจิสติกส์การค้ากรมส่งเสริมการส่งออกค่ะดรเนตรปรียาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณรุ่งทิพย์ค่ะ
ค่ะในช่วงที่น้ำท่วมแบบนี้นะคะหลายๆเส้นทางค่ะโดยเฉพาะรอบๆอย่างเช่นที่จะเข้ามาในบริเวณกรุงเทพนั้นค่อนข้างจะมีปัญหาเลยนะคะตอนนี้เราประเมินดูการขนส่งสินค้าว่าจะติดขัดอย่างนี้ต่อไปอีกนานสักแค่ไหนคะและกระทบยังไงบ้างคะ
ก็ปัญหาของการขนส่งสินค้าขณะนี้ก็คงยังต้องยืดเยื้ออยู่จนกระทั่งน้ำลดนะคะแต่ว่าเส้นทางบางเส้นทางตอนนี้เริ่มเปิดใช้ได้แล้วโดยเฉพาะยิ่งถนนสายเอเชียนะคะ
ค่ะ
ก็ก็ช่วยทำให้อะไรการสัญจรไปมาดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ดรเนตรปรียาคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะตามที่ทางกรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยนะฐานะที่ดูแลเรื่องของโลจิสติกในเวลานี้นะคะเราจะมีการแก้ไขหรือว่าดูแลเส้นทางตรงนี้ค่ะแนะนำเส้นทางอย่างไรบ้างหรือว่ามีการพูดคุยกับเอกชนที่จะเข้ามาขนส่งสินค้ากันยังไงบ้างค่ะ
ค่ะคือตอนนี้ที่กรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยเราเปิดสายด่วนหนึ่งหนึ่งหกเก้านะคะสำหรับทั้งผู้ส่งออกผู้นำเข้าแล้วก็ผู้ประกอบการโลจิสติกทุกประเภทนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะหรือว่าต้องการที่จะหาบริการนะคะเราก็จะเป็นศูนย์กลางที่จะให้ข้อมูลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อย่างข้อมูลที่ที่ทราบมาคร่าวๆณขณะนี้เนี่ยทางผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยก็ก็ฝากบอกมาบอกว่าอยากได้ข้อมูลเส้นทางน้ำท่วมที่เป็น real time หน่อยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือบางทีเนี่ยคนขับรถเนี่ยขับออกไปแล้วนะคะแล้วก็เจอว่าเอาเส้นทางติดเส้นทางขาดเนี่ยนะคะแต่อยากจะได้ข้อมูลที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
real time แล้วก็ว่าจะเลี่ยงเลี่ยงไปทางไหน
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีการฝากมาบอกด้วยบอกว่าอยากได้สถานีวิทยุแบบจสร้อยอย่างเงี้ยนะคะสักคลื่นหนึ่งซึ่งเป็นคลื่น
อืมค่ะ
เอ เอ็ม ณขณะนี้เพื่อคนขับรถบรรทุกเนี่ยจะได้มีการสื่อสารกัน นะคะทีนี้มามาเรื่องของผู้ประกอบการขนส่งทางน้ำเนี่ยนะคะขณะนี้มีปัญหาค่อนข้างมากถึงแม้ว่าน้ำเยอะเนี่ยนะคะแต่ว่าเรือเนี่ยมันมันไปไม่ได้นะคะแล้วก็ขณะนี้เนี่ยก็ท่าเรือกรุงเทพตอนนี้เริ่มมีปัญหาการจราจรติดขัดหนาแน่นค่ะเพราะว่าพอสินค้าเข้ามาเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกค้าก็ไม่มาเอาของออกเพราะว่าโกดังน้ำท่วมหมดนะคะและในขณะเดียวกันสินค้าที่จะลงเรือก็ก็มาไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดิฉันได้หารือกับสมาพันธ์โลจิสติกส์นะคะจริงๆแล้วขณะนี้ได้สำรวจว่ายังมีโกดังที่ยังปลอดภัยโกดังแห้งเนี่ยอีกจำนวนมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่เขตปลอดอากรของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยยังมีพื้นที่คลังสินค้าว่างอยู่นะคะจำนวนหนึ่งสามารถรองรับ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ดรเนตรปรียาคะ สายโทรศัพท์ค่ะน่าจะมีปัญหานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องของการขนส่งสินค้าในช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังกันเป็นอย่างยิ่งนะคะเนื่องจากว่าเส้นทางหลายเส้นทางค่ะก็ถูกตัดขาดนะคะและยังมีข่าวล่าสุดค่ะจากบมจ.บางจากปิโตรเลียมนะคะบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้นะคะบริเวณคลังเก็บน้ำมันที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นซึ่งเป็นคลังน้ำมันขนาดห้าร้อยล้านลิตรน่าเป็นห่วงนะคะเนื่องจากว่าน้ำบางส่วนนั้นเข้ามายังบริเวณส่วนของโซลาร์ฟาร์มที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.ค่ะดังนั้นจึงมีการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์สำคัญไปไว้ในที่ปลอดภัยนะคะเรามีความพยายามที่จะต่อสายไปที่ดรเนตรปริยากันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อกลับมาคุยในการขนส่งเส้นทางลำเลียงสินค้าในขณะนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะทางบางจากนั้นบอกค่ะว่าทางสถานการณ์บริเวณคลังน้ำมันของบริษัทขนส่งน้ำมันทางท่อที่ติดอยู่กับคลังน้ำมันของบริษัทบางจากนั้นมีความสูงจากระดับน้ำเพียงสิบเซนติเมตรเท่านั้นนะคะส่วนแนวคันกั้นน้ำของบริษัทยังสูงกว่าระดับน้ำภายนอกประมาณหนึ่งเมตรค่ะแต่เพื่อความปลอดภัยจึงมีการอพยพผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะออกนอกพื้นที่ไปแล้วค่ะและเร่งขนย้ายอุปกรณ์อัตโนมัติไปไว้ในที่ปลอดภัยส่วนท่อระบบท่อไม่มีปัญหานะคะทั้งนี้บางจากได้ทำแนวกั้นเสริมอีกประมาณหนึ่งแนวค่ะซึ่งคาดว่าในขณะนี้นะคะก็สถานการณ์ก็ยังบอกว่ายังควบคุมได้ค่ะแล้วก็จะมีการบริหารจัดการในส่วนของคลังเก็บน้ำมันต่อไปนะคะคุณผู้ชมคะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของแรงงานนั่นเองนะคะแรงงานที่ขณะนี้ค่ะนิคมอุตสาหกรรมและเขตอุตสาหกรรมทั้งห้าแห่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นก็ปิดทำการนะคะและทำให้แรงงานจำนวนมากค่ะต้องกระทบขณะเดียวกันนะคะในเขตนวนครก็เช่นกันค่ะขณะนี้มีการประเมินจากกระทรวงแรงงานนะคะว่าแรงงานไทยได้รับผลกระทบไปแล้วนะคะประมาณกว่า หกแสนหกหมื่น คนนะคะและอุทกภัยครั้งใหญ่นะคะคราวนี้ทำให้โรงงานอุตสาหกรรมปิดไปแล้วกว่าหลายพันแห่งค่ะขณะที่กระทรวงแรงงานก็มีการจัดหาตำแหน่งว่างงานไว้หลายอัตราเช่นกันติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ท่าทางที่บ่งบอกถึงความกังวลใจของชายคนนี้ หลังโรงงานอุตสาหกรรมที่เขาใช้เวลาทำงานวันละหลายชั่วโมงต้องปิดตัวลงชั่วคราวอย่างไม่มีกำหนดจากผลของอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ยังไม่สิ้นสุด นั่นคงไม่แตกต่างกับแรงงานอีก สองแสน คนที่ได้รับผลกระทบจากโรงงานอุตสาหกรรมกว่า เก้าร้อย แห่งที่ปิดตัวลงชั่วคราวเช่นกันซึ่งตัวเลขนี้เป็นเพียงการรายงานเบื้องต้นของกระทรวงอุตสาหกรรมที่สะท้อนถึงความเสียหายต่อภาคการผลิตของไทย การขาดรายได้ภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มเงินยังชีพไม่เพียงพอนับเป็นปัญหาด่านแรกที่แรงงานต้องคำนึงถึง เครือข่ายแรงงานไทยจึงเรียกร้องให้รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาแรงงานประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น คนที่กระจายในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งในภาคกลาง เช่นสวนอุตสาหกรรมโรจนะอำเภออุทัยนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครอำเภอนครหลวงและนิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าหรือไฮเทคอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งนี้เป้าหมายของมาตรการต้องมุ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและวางแผนระยะยาวแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมต่อผู้ใช้แรงงานและผู้ประกอบการทั้งค่ารักษาพยาบาลและค่าชดเชยรวมถึงนโยบายส่งเสริมการฟื้นฟูสถานประกอบการและการชดเชยรายได้แก่ผู้ใช้แรงงาน ขณะเดียวกันได้ร้องขอให้นายจ้างหามาตรการรองรับแรงงานและอย่าเลิกจ้างอย่างไรก็ตามหากแนวทางปฏิบัติที่นำไปสู่การแก้ปัญหาขาดความชัดเจนอาจมีแนวโน้มให้ผู้ใช้แรงงานจำนวนมากถูกเลิกจ้างและส่งผลต่อเศรษฐกิจภายในประเทศได้ในที่สุด ภัยธรรมชาติจากน้ำท่วมครั้งนี้อาจไม่เหลือเวลามากนักที่รัฐบาลจะรีรอคิดหาทางบรรเทาโดยนายเผดิมชัยสะสมทรัพย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะประธานกรรมการอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติกระทรวงแรงงานได้เตรียมอัตรางานว่าง ห้าหมื่นเจ็ดพัน อัตราในจังหวัดชลบุรีระยองสมุทรปราการและสมุทรสาครพร้อมจัดทำโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อประสานสถานประกอบกิจการที่ไม่ได้รับผลกระทบให้รับลูกจ้างจากสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบเข้าทำงานนอกจากนี้ยังได้พิจารณามาตรการลดการจ่ายเงินสมทบให้กับนายจ้างเป็นการชั่วคราว หนึ่งถึงสอง ปีร้อยละ หนึ่งถึงสอง อีกทั้งยังมีโครงการประกันสังคมเคียงข้างผู้ประกันตนต้านอุทกภัยที่ให้ขยายเวลาออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งสามารถติดต่อขอกู้เงินได้ที่ธนาคารอิสลามกรุงไทยนครหลวงไทยและออมสิน
ค่ะในส่วนของแรงงานนะคะมีข้อมูลค่ะจากทั้งทางกระทรวงแรงงานนะคะมีการประชุมแผนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้ข้อสรุปค่ะว่าจะเข้าไปเยียวยาในสามกลุ่มนะคะทางผู้ประกอบการลูกจ้างแล้วก็ประชาชนที่อยู่นอกภาคอุตสาหกรรมค่ะก็มีมาตรการต่างๆที่สรุปออกมานะคะว่าเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นค่ะก็จะเป็นทางจากทางสปสนะคะมีวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทมีเป็นทั้งในส่วนของเงินกู้ลูกจ้างนะคะที่เป็นผู้ประกันตน แปดพัน ล้านบาท แปดพัน ล้านบาทนะคะแล้วก็ให้กู้ได้คนละประมาณ ห้าหมื่น บาทค่ะคิดดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดห้า แล้วก็คงที่ สอง ปีนะคะเราจะมาคุยกันค่ะกับเรื่องของความเดือดร้อนนะคะของแรงงานที่ถูกกระทบในขณะนี้กับคุณชาลีลอยสูงค่ะประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณชาลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์รุ่งทิพย์ครับ
ค่ะคุณชาลีคะสำหรับในเรื่องของความช่วยเหลือแล้วก็มาตรการที่จะเข้าไปฟื้นฟูแรงงานในส่วนนี้คุณชาลี เป็นตัวแทนของแรงงานไทยนี่มีความเห็นยังไงบ้างค่ะ
ไม่ไม่ค่อยได้ยินเลยครับเนี่ย
ค่ะคุณชาลีคะ
ครับ
ค่ะในมาตรการช่วยเหลือนะคะแล้วก็ฟื้นฟูส่วนของลูกจ้างอะค่ะมีความเห็นยังไงบ้างค่ะ
ครับ คือจริงๆแล้วเป็นมาตรการฟื้นฟูหรือว่าการช่วยเหลือในระดับต้นเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ก็มีมีส่วนในเรื่องของการที่จะป้องกันไว้ไว้ส่วนหนึ่งนะแต่ผมคิดว่านะในเรื่องของไอ้คนงานที่บอกว่ามีการจัดให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จัดให้มีตำแหน่งที่จะไปลง แล้วก็ไปตามจังหวัดต่างๆเนี่ยมันก็ นั่นก็เป็นมาตรการของที่ทางกระทรวงแรงงานได้ออกมาแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ อืม
เขาอยู่ไกลๆครับบางทีเขาเออเขาอาศัยอยู่แถวแถวทางอยุธยาแถวปทุมธานีแล้วจะไปอยู่แถวระยองแถวสมุทรปราการชลบุรีเนี่ยมันก็ต้องมีการย้ายถิ่นฐานกันมันก็จะลำบากอยู่นะครับใน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตรงนี้นะครับ
ค่ะคุณชาลีคะแล้วในส่วนขณะนี้นะคะมีข้อมูลค่ะว่าลูกจ้างที่ ถูกผลกระทบนะคะต้องในช่วงนี้ยังไม่ถูก มีงานทำนะคะประมาณกว่า หกแสนหกหมื่น คนมาตรการต่างๆที่ออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นการช่วยหางานนะคะตำแหน่งว่างงานที่รองรับหรือว่ามีอาจจะมีเงินช่วยเหลือให้ตรงนี้คุณชาลีมองยังไงคะว่าในส่วนของลูกจ้างเองต้องการอะไรกันบ้างค่ะ
คือวันนี้ผมต้องบอกว่า หลังจากที่มีการน้ำท่วมมาเนี่ยมันก็
ค่ะ
ไล่ลงมาเนี่ยคิดว่าประมาณเกือบเกือบสองเดือนแล้วเนี่ย ลูกจ้างเองเนี่ยบางที่เนี่ยก็เขาก็ ไม่ เงินเดือนของเขาเนี่ยก็รับไม่ได้เต็มที่บางที่ก็ยังไม่ได้เลยก็มี
ค่ะ
นะครับนายจ้างเรายังไม่ได้มีการประสานงานเข้าไปเนี่ยเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นมาตรการแรกเนี่ย กระทรวงแรงงานน่าจะต้องมีการหาเงินกองทุนมาช่วยสนับสนุนให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานของเราในระดับหนึ่งไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือหมายถึงว่าตอนนี้ก็คือบางบางที่คนไหนที่ยังไม่ได้รับเงินเดือนก็น่าจะให้เขาไปแจ้ง
อืม
แล้วก็รัฐบาลน่าจะมีเงินกองทุนมาสนับสนุนให้กับลูกจ้างของเราไประดับก่อน
ค่ะ
ครับเพื่อประทังในเรื่องของความอยู่รอดนะครับ
อืม ค่ะขณะนี้ค่ะเชิญค่ะ
แล้วก็ ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือหมายถึงว่าตอนนี้นายจ้างหลายหลายหลายประกอบการเนี่ยบางทีก็ยังไม่ได้มีการ ติดต่อเข้าไปที่โรงกับคนงานเพราะคนงานเนี่ยพอหลังจากน้ำท่วมแล้วบางคนก็ก็จะกลับบ้านนอกกันก็มีเยอะบางคนก็อยู่ในพื้นที่ประมาณ
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ผมคิดว่าอยู่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แหละตอนนี้ครับ
อืม ค่ะ
และตรงนี้ผมเกรงว่า มันจะมีปัญหาในเรื่องของกฎหมาย เพราะกฎหมายเนี่ยตอนเวลาถ้าเบื่อเรา
อืม
เราหยุดงานไปแล้วเนี่ยนะเราไม่มีการมาแจ้งหรือว่าไม่มีการติดต่อจากนายจ้างมามันก็อาจจะ มีการแบบว่าละทิ้งหน้าที่มาจะถูกปลดออกเลิกจ้างไม่ได้อะไรไม่ได้อย่างเงี้ยนะผมก็อยากจะวิงวอนไปทางทางภาครัฐเนี่ยช่วยประสานงานนายจ้างแล้วก็ขอให้มีการก็เรียกว่าผ่อนผันในเรื่องของตรงนี้ไปกันไปก่อน
ค่ะ อืม ค่ะคุณชาลีคะในส่วนของแรงงานนอกระบบตรงนี้ค่ะจะเข้าไปดูแลช่วยเหลือเขายังไงเพราะว่าบางคนเนี่ยขณะถ้าถูกเลิกจ้างไปนะคะอาจจะต้องถูกลอยแพเลยเดียวก็ว่าได้แล้วก็มีจำนวนมากพอสมควรด้วยนะคะ
ครับก็แรงงานนอกระบบเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยมันก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ผมคิดว่าหนักหนักกว่าแรงงานในระบบอีกเพราะว่าเขาเอ่อเขาต้องเอ่อไปทำงานที่มันบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่มีใน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
คือแรงงานนอกระบบมันจะมีสองอย่างคือหนึ่งก็คือรับงานจากจากบริษัทสองก็คือหมายถึงว่าเป็นกิจการของตัวเองอะไรของตัวเองตัวนี้ผมคิดว่ามันเป็นรัฐบาลเนี่ยต้องเข้าไปเยียวยาไปดูแลเขาว่าคนพวกนี้ตอนนี้เขาทำทำอะไรอยู่นะแล้วเขามีความทุกข์ยากยังไงเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้หนักหนักพอสมควรนะ นะ
ค่ะ
ของแรงงานในระบบเนี่ยเขายังมีนายจ้างที่จะต้องรับภาระในเรื่องของการจ่ายค่าจ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่แรงงานนอกระบบเนี่ยก็ถ้าเบื่อไม่ทำเนี่ยก็ไม่ได้รับค่าจ้างเลย
อืม ค่ะ
ก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของทางภาครัฐนะที่จะต้องเข้ามาเยียวยา
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณนะคะคุณชาลีลอยสูงค่ะประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยนะคะนั่นก็เป็นความต้องการนะคะของส่วนของแรงงานไทยค่ะขณะเดียวกันค่ะทิศทางของมวลน้ำที่เริ่มไหลมาทางภาคตะวันออกนะคะฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครค่ะมีนิคมอุตสาหกรรมสองแห่งที่เป็นจุดเสี่ยงนะคะนั่นก็คือนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังแล้วก็บางชันค่ะโดยที่ทางกรมชลประทานนะคะมีการเตือนบอกว่าน้ำก้อนใหญ่ที่จะมาถึงทั้งสองนิคมนั้นสร้างมีความสำคัญนะคะและยังเป็นศูนย์กลางของการผลิตชิ้นส่วนในส่วนของยานยนต์อันดับต้นๆของโลกค่ะและมีพนักงานมากถึงประมาณ
ครับผม ครับ
หนึ่งแสนหกหมื่น คนต่างก็เฝ้ารอให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันติดตามรายงานจากคุณภัทรพรตันงามค่ะ
แนวคันดินยาว สิบเจ็ด กิโลเมตร เป็นแผนแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันน้ำท่วมล้อมรอบนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง ซึ่งเป็นนิคมในฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร กรมชลประทานแจ้งเตือนว่ามีความเสี่ยงต่อน้ำท่วมในช่วงวันนี้และวันพรุ่งนี้ทำให้แรงงานและผู้ประกอบการต่างเร่งสร้างกำแพงทรายป้องกัน ขณะที่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยประกาศขอความร่วมมือโรงงานหยุดกิจการตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมซึ่งผู้ประกอบการส่วนใหญ่ต่างเข้าใจดีและใช้เวลานี้สร้างแนวป้องกันรากฐานการผลิตอย่างเต็มที่
เลยคิดว่าค่อนข้างสบายใจไม่เคยห่วงครับผม
ถ้าสถานการณ์เลวร้ายที่สุดเนี่ยค่ะคิดว่าเราป้องกันไว้ระดับน้ำทั้งหมดกี่เมตรคะ
เอ่อเราป้องเราป้องกันคือคาดคะเนว่าถ้าน้ำท่วมถนนนิคมสี่เมตรจะไม่กระเทือนกับวงในของเราเพราะวงวงตัวอาคารของเรากั้นถึงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนั่นคือสามารถรับน้ำได้ที่ท่วมนิคมได้ถึงสี่เมตรโดยตรงซึ่งถึงซึ่งเหตุการณ์แบบนั้นเลยมั่นใจว่าคงไม่มีผู้ใหญ่คนไหนในบ้านเมืองยอมให้เกิดขึ้นแน่ๆแต่เราป้องกันถึงจุดนั้น
เครื่องจักรอุปกรณ์ที่ที่มันจะเสียหายได้เราก็พยายามยกไว้ที่สูง แล้วก็ทำคันดินที่เห็นเนี่ยทำ ก็ตั้งแต่เราหยุดเราก็เอา คนงานมามาป้องกันเอาไว้เราไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่
บทเรียนจากนิคมอุตสาหกรรมทั้งหกแห่งที่ถูกมวลน้ำถาโถมใส่อย่างรุนแรงแม้แต่กำแพงกระสอบทรายที่แข็งแกร่งก็เอาไม่อยู่ทำให้นิคมลาดกระบังต้องปรับใช้แผนสองที่เป็นไปได้มากที่สุดหากน้ำท่วมคือปล่อยน้ำเข้ามาภายในนิคมแล้วค่อยสูบออกเพราะฝ่ายเกี่ยวข้องมั่นใจว่ากว่ามวลน้ำจะมาถึงบางส่วนอาจถูกพันออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาและคลองอีกหลายแห่ง
จริงๆเราต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า เราคิดว่าถ้าน้ำเข้ามาได้นะเราที่สู้ในระดับหนึ่งก็คือว่าเราจะปล่อยให้ท่วมในระดับแค่ผิวผิวถนนเท่านั้นเองเราจะปล่อยไม่ไม่ไม่ท่วมขนาดเป็นเมตรประกอบกับโรงงานเองก็ได้มีการชั้นป้องกันอีกระดับเป็นเมตรเราค่อนข้างว่าความเสียหายถ้าจะเกิดขึ้นกับเราน่าจะน้อยมาก
นิคมอุตสาหกรรมอีกแห่งที่ต้องเฝ้าระวังว่าจะเกิดวิกฤตในวันนี้เช่นกันคือบางชันนับเป็นนิคมเก่าแก่ที่สุดของฝั่งตะวันออกและมีโอกาสถูกน้ำเอ่อท่วมจากคลองแสนแสบ
เพราะว่านิคมบางชันนี่เป็นนิคมตั้งอยู่บนคลองแสนแสบอยู่เหนือเหนือของคลองแสนแสบก็นิคมบางชันนี้จะเป็นนิคมเก่าแก่ที่สุดของเราแล้วก็ไม่มีคลอง การต่อสู้กับมวลน้ำที่จะ เอ่อขึ้นจากคลองแสนแสบมาหาเราเราจะใช้การสูบออก ดังนั้นก็เป็นเรื่องน่ากลัวอีก
นิคมอุตสาหกรรมทั้งสองแห่งมีบริษัทญี่ปุ่นร่วมธุรกิจเป็นจำนวนมากมีประเภทการผลิตคืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องจักรและชิ้นส่วนยานยนต์เมื่อวานนี้นายเซอิจิโคจิมะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยก็ได้ลงพื้นที่โรงงานฮอนด้าซึ่งถือเป็นฐานการผลิตจักรยานยนต์ใหญ่เป็นอันดับสามในโลกรองจากประเทศอินโดนีเซียและอินเดีย ท่านทูตยังให้ความมั่นใจว่าวิกฤตน้ำท่วมที่กระทบต่อนิคมอุตสาหกรรมทั้งหกแห่งไม่ทำให้นักลงทุนลดความเชื่อมั่นหรือถอดใจย้ายฐานการผลิต
具体的なあのその時間は聞いておりませんけれども、むしろ今政府はあのいかにして、えー、
นายเซอิจิยังบอกว่านักลงทุนเข้าใจสถานการณ์เป็นอย่างดีแต่ก็ต้องการให้รัฐบาลเร่งกอบกู้และฟื้นฟูพร้อมหามาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างเร่งด่วนและสิ่งสำคัญขอให้แจ้งข่าวสารจากทางราชการให้นักลงทุนญี่ปุ่นรับทราบทิศทางและสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง
被害を最小限にするかということで全力を尽くしておられます。
หากไม่สามารถจะต้านทานแรงน้ำได้ความเสียหายในภาคอุตสาหกรรมก็จะทวีคูณยิ่งขึ้นเพราะทางนิคมลาดกระบังและบางชันมีโรงงานรวมสามร้อยสิบหกแห่งมูลค่าการลงทุนรวม เก้าหมื่น ล้านบาทซึ่งนิคมลาดกระบังมีมูลค่าการส่งออกเฉลี่ย หกพันสองร้อย ล้านบาทต่อปีขณะที่ผู้ใช้แรงงานทั้งสองที่มีมากถึง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน คนที่อาจต้องขาดรายได้ทันที ภัทราพร ตั้งงาม ThaiPBS รายงาน
วันนี้ค่ะจะมีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินคาดว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดห้า ค่ะขณะเดียวกันกระทรวงการคลังเตรียมหารือกับธนาคารไทยเพื่อออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมติดตามได้ในเศรษฐกิจรอบวันค่ะ
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าผู้ประกอบการได้เพิ่มราคาสินค้าล่วงหน้าเฉลี่ยร้อยละหกถึงสิบแล้วเพื่อรองรับมติการปรับขึ้นค่าจ้างของคณะกรรมการค่าจ้างกลางหรือคณะกรรมการไตรภาคีที่ให้ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็นสามร้อยบาทต่อวันในเจ็ดจังหวัดส่วนจังหวัดที่เหลือให้ปรับขึ้นร้อยละสี่สิบมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนปีหน้าซึ่งราคาสินค้าที่ปรับนั้นยังไม่รวมผลจากกรณีน้ำท่วม กระทรวงการคลังเตรียมหารือสมาคมธนาคารไทยออกมาตรการลดอัตราดอกเบี้ยเป็นร้อยละศูนย์ชั่วคราวเช่นเดียวกับธนาคารกรุงไทยเพื่อช่วยเหลือลูกค้าที่ถูกน้ำท่วมนอกจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจะผ่อนปรนให้กับธนาคารพาณิชย์ที่พักชำระหนี้และไม่คิดดอกเบี้ยรวมถึงลูกหนี้ที่หยุดชำระหนี้ก็จะถูกยกเว้นการบันทึกในเครดิตบูโร กระทรวงอุตสาหกรรมจะเสนอมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยทั้งเงินกู้และสิทธิประโยชน์ทางภาษีเป็นเวลา แปด ปีต่อคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าขณะที่เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยระบุว่านักลงทุนไม่มีแผนถอนการผลิตหรือย้ายการลงทุนจากไทยพร้อมหวังว่ารัฐบาลไทยจะพยายามลดความเสียหายและดำเนินการฟื้นฟูนิคมอุตสาหกรรมส่วนบริษัทเวสเทิร์นดิจิทัลยังยืนยันจะให้ไทยเป็นฐานการผลิตต่อไปแต่รัฐบาลต้องช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนภายในสองเดือน สถาบันวิจัยเศรษฐกิจยุโรปในเยอรมนีรายงานว่าดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนเยอรมนีร่วงสู่ระดับต่ำสุดเกินคาดในเดือนตุลาคมนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนลดลงสู่ระดับติดลบ สี่สิบแปดจุดสาม จุดในเดือนตุลาคมซึ่งแย่กว่าที่คาดการไว้ที่ระดับติดลบ สี่สิบห้าจุดศูนย์ จุด
ติดตามฝ่าวิกฤตน้ำท่วมได้ตลอดทั้งวันนะคะทาง ThaiPBS ค่ะในช่วงนี้ดิฉันรุ่งทิพย์ โชตินภาลัยพร้อมทีมงานสวัสดีค่ะ